ตอนนี้เรามาดูแอปนะครับควบคุมอะไรนะคืออะไรนะโปรเจกต์
ชุดฝึกควบคุมเครื่องยนต์ผ่านแอปพลิเคชัน
มาดูแอปนะครับมาดูแอป อันนี้เป็นแอปสั่งงานสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วก็เปิดสวิตช์แล้วก็สั่งตัดระบบเซ็นเซอร์ต่างๆ มาอ่านค่าในเครื่องเลยนะ
เครื่องวิเคราะห์ปัญหา
เครื่องวิเคราะห์ปัญหาครับสามารถสั่งตัดเซ็นเซอร์ต่างๆได้นะครับ เรามาลองดูนะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อ EDM แล้วก็ Connect สักครู่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ <laughs> ลืมเปิดสวิตช์ Connect
ไฟเลี้ยงวงจร
Connect เสร็จแล้วแบตเตอรี่ค่าแบตเตอรี่ขึ้นมาโชว์
อันนี้
12 โวลต์นะครับ แสดงว่าพร้อมแล้วนะครับ เปิดสวิตช์ on สวิตช์ on มาดูเนี่ยติดแล้วเห็นไหมครับ on เรียบร้อย วันนี้มาสตาร์ทนะครับสตาร์ทด้วยเสียงหรือว่ากดด้วยปุ่มก็ได้นะครับ สตาร์ทเสร็จปุ๊บเอ้าคันเร่งก็ดับแล้วลูกพี่
แตะคันเร่งไง
เอาไหมนะเร่งให้หน่อยลูกพี่ สตาร์ทใหม่นะ พอเราสตาร์ทเสร็จปุ๊บ เราสามารถสั่ง เซ็นเซอร์ต่างๆได้ครับให้มันตัดเซ็นเซอร์ไหนเราก็ดูที่ เครื่องวิเคราะห์ปัญหาได้เลยเห็นไหม ง่ายๆหรือว่า ตอนนี้เราดับเครื่องก่อนเนาะดับเครื่องก่อน ดับเครื่องก่อน หรือว่าเราจะมาโยกสวิตช์ผ่านพวกนี้ก็ได้นะ สวิตช์พวกนี้ก็คือตัดเซ็นเซอร์ต่างๆเซ็นเซอร์ระบบ IGF IGT ระบบไฟแบตเตอรี่ต่างๆได้นะครับ สั่งงานได้ ไม่เกิน100 เมตรนะครับ อันนี้เป็นนักศึกษาแผนกไหน ช่างยนต์อยู่เลยเด้ โอ้ต้องถามสุแนวเลยเว้ยปีไหน ปีสองช่างยนต์เทคนิคสารคามนะครับผมขอบคุณครับ
ร้อยดูไฟแบตเตอรี่ไฟมาขึ้นเป็นสีเขียวใช้งานได้
แมน ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้คือตัดวงจรเซนเซอร์นะตัดวงจรเซนเซอร์
แล้วก็ on สวิตช์ ถูกต้อง
อันนี้คือพวกวงจรสตาร์ท
เอาลอง
เราลองสตาร์ทด้วยเสียงนะครับ สตาร์ทเครื่อง ร้อยดูไฟแบตเตอรี่ไฟมาขึ้นเป็นสีเขียวใช้งานได้
แมน ถูกต้องถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้คือตัดวงจรเซนเซอร์นะตัดวงจรเซนเซอร์
แล้วก็ on สวิตช์ ถูกต้อง
อันนี้คือพวกวงจรสตาร์ท
เอาลอง
เราลองสตาร์ทด้วยเสียงนะครับ สตาร์ทเครื่อง
ประมาณนี้
โอเค
เพราะเขาไม่ได้เร่งเครื่องไหม